มันหมดอายุมันก็กินบ่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะโอ้ย่าอาชีไปเสิร์ฟ
ปิดร้านปิดร้านปิดร้าน เอาอันนี้ไปส่งให้ลูกชาย
ป้าทุนยานลูกชายเพิ่นบ่ได้กิน
ยาลูกชายบ่ได้กิน ทั้งเบียร์ทั้งสร้างทั้งสิง
คุณน่ะอุ้ย
เบียร์สิงสร้าง
น้ำโคกกระติกบักใหญ่เลยพี่น้องยานลูกชายเพิ่นบ่อิ่ม
เออ อันนี้ยาลูกชายบ่อิ่ม
โคตรแล้ว
มันอยู่ทางเทิงโอ้มันสลาดเด้อมันเอาข้าวจ้องไว้ข้าง
โอ้ยลมพัดลอยๆได้
บ่ นึกว่ามันจะไม่สลาด
เย็นสบายเลย
แม่นสิ
ย่า ธรรมดาสักที่ไหน
ธรรมดาสักที่ไหนล่ะเนาะ ใครจะหัวคิดเร็ว
มันไม่ทำ
บ่แม่นคัน
มันเป็นคนไม่ธรรมดานะ
ใช่
มันรู้ไปทุกอย่างเลย เก่งทุกอย่าง
ลุงเสืออยู่ข้างล่าง
มันจะเอาแซงลุงเสืออยู่เลย
บ่ อาพระที่เขาเส้นไส้ก้อนนะลุงเสือเนาะ ลูกชายคอยกับเจ้านะ หัวแล้วนะบ่าวเพิ่นหัวแอกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วลุงเสือ เล็กกว่าแล้วนั่งอยู่ในกระเย็น
บ่ บ่
เห็นบ่เจ้าอะ ของภาษายังอยู่เลยนะขาเรา
ลุงเสือกินไปแล้วครึ่งนึงแล้ว
นะ
บ่
โอ้บ่ามือกันนะ อึก
ป้าพอสิขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ย
อึก ย่าก็ไม่เอาขากล้องคุณสั้นเนาะ
ขากล้องย่าป้าเหมือนขึ้นเมืองฟ้าพุ่นเด้อขากล้องข่อย
สอยดาวเลยอะขายาวอะ
เอาน้ำโคกมาเสิร์ฟยิ้มฟุยๆแล้วเนาะ
เจ้าเอายาเบื่อมาขา
เบื่อโลด
อาลูก
มันคือลูกก่อนหวะ
เจ้ายาเบื่อมาขา
อาลูก
แต่อยังมาขามาทางอ้อมมาเลยนี่
อ่ะมันคือลูกย่า
ลูกเห็นบ่ลูกอันนี้ว่าเบื่อลูกอันนี้เอามาทำคอนเทนต์
มันคือลูกวะ
จะมาขาทางอ้อมมา
บ่แม่นอันนี้เอามาทำคอนเทนต์อันนี้บ่ได้เบื่อ สิเอาหยังสิเอาหยัง
น้ำวงน้ำหวานก็ว่ามีแล้วเนาะ
เอา น้ำหวานบ่มี
มีอยู่
จะเอาแต่อันนี้มาขาก็ได้ถ้าขาทางอ้อมได้เลยนี่
แสดงว่ามันอ่านไลน์แล้ว
คือบอกภาษาไปว่า ว่าบอกภาษาไปว่าคือบอกเอาน้ำโคกมาให้แน่ว่าซั่น
แต่ยังมาขาทางอ้อมมา
มึงอ่านไลน์แล้วบ่
มันอ่านเรียบร้อยแล้ว
ยังโทรศัพท์สั่ง
มึงคือรู้ฉันว่าเอามาขาย
ได้ยินหูดีจะตาย พูดดังขนาดนั้นใช่ไหมเมื่อ
แสดงว่ามันทำงานนี้มันฟังเราอยู่นะคนเราจะนินทามัน
แต่งานมันเกิดเรื่องมาเป็นแพ็คมันตัว
แม่นงานมันเกิดก็มาเป็นเพกแม่น
โอ้มันรู้แล้วจ้ะ โอ้ยกูเสียดายเด้ใจน้ำแข็งเป็นเงินจ่อยๆเลย
แม่น เส้นน้ำแข็งแล้วจึงได้รู้ ถึงได้รู้ ว้าเอามาให้คอนเทนต์ซื่อๆ
คำเชื่อว่าไป เบิร์ดเลยสิ
แม่นกันเสือบ่เว้าตาย
มันขาดทางออก
บ่ได้ขา ก็อยากให้กินเนาะ
มืดเอาสิงห์ทนองไหม
เอา
เอาไหมเอา ย่ามา
อย่าถามติมันว่า
ไปเอามาบ่เอาสักขวด
อยู่ในตู้
ขอโทษเอาอดีเด้
ฮะ เอาอีหลีบ่
เทน้ำแข็งมาแล้วเนาะ
เอานี่ออกใช่ไหม
เออเทน้ำตัวนี้ทิมโลด
เอาอันนี้ออก
เททิมล่างมันเลย
เอาน้ำแข็งเสียดาย
ยาชูกำลังของหมอมืดนะ
สิได้บ่สิได้น้ำแข็งเลยเฮา
ล่างว่าเททิมแล้วก็ล่างเอาน้ำล่าง เจ้าว่าเสียงดังแบบว่าออกมาเลย
บ่เป็นหยังดอกมือกูแหงกินแล้วก็ปลาไทยบ้านน่ะ
บ่ เดี๋ยวเรากินผู้หายเนี่ยก็ย่านตายได้
ว้าย
ไม่ได้ตายอีกแล้ว
มืดบอกว่าลูกผมยังเล็กอยู่
มันบ่เล็กแล้วมันเป็นบ้าแล้วบอก
เอาน้ำออกมาแม่น้ำอยู่เฮือนลุง
ไม่ใช่ มืด บอกว่า อะไร ตรงเนี้ยยังพัฒนาเยอะขาดมืดไม่ได้
สันขาดมาละตายโลดทั้งโคกน้องหน้า
บอลเป็นบ้าแล้ว
ถ้าคอยไปยาที่ได้ที่ถ่ายไป
นี่แหละ บ่มีไผทายมันได้บ่
ไปถ่ายยัง
คันบ่
โอ้
ก็ได้ที่จะ
มีมัน
ลมเย็นได้อยู่ข้างบน
โอ้มันไหวอยู่ได้ภาษาเอ้ยมันโปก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 ของเรา
ลมเย็นดีอยู่
เอาสักขวดบักนี้
ทีละขวดละ
สิบังคับเลย
นี่มาขาทางอ้อมอีกแล้ว
ว้าย
ประหยัดมันลงสีกับกระเบื้อง
มันสิปูกระเบื้องผิดลาย
มันจะดูกระเบื้องกินลาย
มันใส่ลายใดก็ได้นี่นะ
เพราะว่ามันขยันมากกว่าเดิมนะ ฮะ
ฮะ
เดี๋ยววันนี้มันพูดพูดพูดถึงโน่นเลยนะ
มันจับทางไหนใส่ก็ได้นะ
มันก็คือฟังเฮาได้ยินเตยเลย มองไปเหมือน
มันตรงนี้อย่างทุกอย่างแหละเสียนะเสียคนนี้นะ
เนาะ
เอ๊ะ
อย่างประมาณมันเหม็นอับ
เนาะ
ทำไปได้ยังไง
ของมันบ่ได้ขาย
เอามา แต่หน้าพี่ละติ
ก็ขายได้ที่ไม่เฮ้าแหละ
ใช่ละคือบ่มีน้ำ น้ำอยู่ทางในไหมคะ
หมูหูคือกัน มันเจ้าอ่านมันเด้อ
ฮะ
หูไก่คือกันนั่นน่ะ
ไม่ค่อยเอาแบบสดๆไปให้เขาหมดแล้ว
ตรวจสอบแล้ว
ดูวันมันด้วยที่เป็นแพ็ค
ตรวจสอบแล้ว โอ้ป่ามัน ปีนี้มันสวนนี่งามเนาะ พระเจ้าปลูกผัดงาม บรรยากาศข้างบนพี่น้องเอ้ยลมพัดบ่อยๆ
ให้ ฝากเอฟ ฝากกระซิบ FC จังหน่อยในก็ได้เนาะ นาทีก็ได้ FC จะมาฆ่าเราทางอ้อมยังไง อยากได้อยู่ไอ้สิ่งของที่มันจำเป็น ไอ้ที่มันบ่จำเป็นมันก็เอามามันก็บ่ได้ใช้เปลืองเงิน FC ซื่อๆมันตู้แช่นี่ จะมาแช่หยัง
<laughs> เห็ดน้ำแข็ง
เอามาแช่น้ำให้เจ้ากิน
อู้แช่ก็แข็งปุกเลยแหละนะ
มันก็แข็งอยู่แล้ว
นู่นแหละจะได้ใช้กับงานบวงสรวงนั่นแหละ พอเราซื้ออะไรมาแช่ไว้
เราไม่ได้เสียบอย่างนี้มันจะเสีย
เออใช่ แต่ป้าบอกให้เสียบตรงนั้นแหละ
เสียบไว้ก็เปลืองไฟ
ให้มืดต่อปลั๊กไปตรงนั้น ตรงนั้นมันสูง
เสียบไว้ก็เปลืองไฟอีก
อืม นะ อืม สมัยนี้เขาต้องมีพืดๆแบบนี้ด้วยนะ
อืม เขาต้องทันสมัยสิ ข้างบนจะเป็นกระเบื้องลายนี้นะคะสิ ยามแมลงโอ้มานั่งขึ้นมาไล่สดอยู่นี่เย็นสบาย
เอ้ย บางคนนะมายิ้มเปื่อยๆแล้วไม่อยู่
เอ้ยบ่ว่าโอ้ได้บรรยากาศดีเลยอยากนอนก็ได้ปูกระเบื้องโอ้เย็นเด้
โอ้งานบวงสรวงมากางเต็นท์ได้เลยนะข้างบนเนี่ย
อืม
บรรยากาศมันมืด
เบียร์ไปด้วย
ฮะ
เออคักแล้วมึงหันขี่ช้างขี่สิงไปเสือไปด้วยมันว่าน่ะ
เบียร์ไปด้วย บาย
ลมกับพัดเย็นติ
กระเป๋าให้มาโผล่มา
จิบไปเรื่อยๆติโอ้เขาบรรยากาศขนาดเลย
นี่นะที่นอนก็มีเยอะแยะจะเอาอันไหน
บ่จะอยู่ใกล้รถ บ่มานอนแถวนี้ดอกมันสิปลุกแต่เช้า
ไอ้นี่เขาจะปูไว้มืด
ปูแต่เอาแบบเป็นเหมือนร้านกาแฟ
อ๋อ
คล้ายๆบาร์กี้
ไอ้นี่มันเป็นกระเบื้องหรืออะไร
ไม่ใช่มันเป็น
อ๋อไอ้นี่มันเป็น
เตรียมพร้อมไว้เบิดละบ่
โอ้ซื้อมาจะเป็นปี
บ่ โอ้ได้น้ำแข็งมาพร้อม
เอาน้ำแข็งสิละลายได้
อาติโท คือบริการดีแต่ว่า
เร็ว
เปิดไม่เป็นภาษาย่าถ่าย
ไป
ของย่าถ่ายให้เปล่าวะ
ไปหาบอมันไปหาไซได้ดีป่านนี้มืดเอ้ย
อืม
แล้ว
ใส่ปับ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 
เจ้ารู้ว่าเก็บบ่หลับ
ทางเทิงก็ปอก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 
ไม่เครียดว่าหลับอะไร
ก็จะเฮ็ดในใดเขาเจ้าสั่งเนาะ เขาโทรคุยกันแต่ผลผู้ซื้อให้ก็ได้
อันนี้ก็เข้าไปเปลี่ยน
เอาสิไปรู้หรือ
ก็ไปเปลี่ยนนั่นแหละ ก็ไปเปลี่ยนว่ามือ ผิดกฎหมาย เออ ของมืออยู่
น้ำโคกกันแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาเป็นเฮลูบอยก็ได้ มันหมดอายุ
ค่อยกินแล้วว่ามันทำไมเป็นแบบนี้
มาเด้อหาผัดเปิด
มันเหม็นหืนๆ
เปิด
เปิดแล้วก็บ่เป็นหยังบ่เกี่ยวกัน
เกี่ยว
มันขึ้นเลยบ่
ทางไกลทาง
เรื่องบ่ได้ไปใหม่คือ
เงินได้
เพิ่นคิดไล่เงินไปเบิดแล้วเด้ แอดไลน์ได้อยู่บ่
บ่ได้
ต่างประเทศเนาะ ประเทศนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้ มีแต่เราโทรมาพู้นแหล้ว
บอกแล้วไง เลิกสั่งให้เจ้าของละ
ป้าแตนก็คุยแล้วเด้มื้อเช้า
แม่ มีแต่ฆ่าหนูทางอ้อมนะแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฟังเสียงได้
สวัสดี